ที่เห็นด้านหน้านี้คือสะพานข้ามคูน้ำเข้าอังกอร์ธม สู่ประตูเมืองด้านทิศใต้ เป็นถนนโบราณมาจากปราสาทนครวัด ทางขวามือนี้จะเป็นประติมากรรมรูปอสุรานะครับ กำลังดึงพญานาคจากทางด้านหัวมี 54 ตน ทางด้านที่ผมกำลังวิ่งไปนั้นคือฝ่ายเทวดานะครับมี 54 ตนเช่นกัน แต่ว่าเทวดาเนี่ยเขาจะดึงจากหางครับเพื่อทำพิธีกวนเกษียรสมุทรให้ได้น้ำอมฤต ตำนานการกวนเกษียรสมุทรระหว่างอสุรากับเทวดานี้มีอยู่ใน ตำนานมหาภารตยุทธนะครับ สะพานที่เห็นแบบนี้นะครับมีทั้งหมด 5 สะพานนะครับข้ามคูน้ำ เข้าไปในเมืองอังกอร์ธมนะครับประตูนี้ก็มีอยู่ 5 ประตูเช่นกัน อันนี้เป็นประตูด้านทิศใต้นะ เมืองอังกอร์ธมเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ มีความกว้างและด้านยาวด้านละ 3 กิโลเมตรวัดจากภายในคูน้ำ มีพื้นที่รวม 9 ตารางกิโลเมตร คูน้ำกว้าง 100 เมตร ล้อมรอบด้วยกำแพงเมืองที่สร้างจากศิลาแลงสูงถึง 7 เมตร ปราสาทบายนนี้ตั้งอยู่ที่จุดศูนย์กลางของเมืองอังกอร์ธม ถนนทุกสายจากประตูทางเข้าทั้ง 5 มุ่งตรงมาสู่ปราสาทบายน ผมปั่นจักรยานนะครับ จากทางทิศใต้อ้อมไปทางด้านหน้าครับด้านทิศตะวันออก อยากให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ รอบวัดบายนนะครับ ปราสาทนี้มีชื่อว่าปราสาทบายน และแล้วรถจักรยานของเราก็มาถึงประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกครับทางนี้แหละเป็นทางเข้าหลัก ลานที่เห็นด้านหน้านั้นคือลาน โรงนางรำนะครับเป็น อาคารโปร่งนะครับแต่อาคารไม้ที่เป็นโรงแสดงการรำพังหมดแล้ว ตอนนี้ผมกำลังปั่นจักรยานอ้อม ไปทางทิศเหนือนะครับจะเห็นซากของสถาปัตยกรรมโบราณมากมายเลย ชื่อเดิมของปราสาทบายนคือจายาคีรี หรือเจยคีรีแปลว่าภูเขาแห่งชัยชนะ ภายหลังการครอบครองของฝรั่งเศสได้ชื่อว่าวัดบายัน เนื่องจากความสำคัญทางศาสนาและพุทธจินตภาพ ทางด้านนี้เป็นทางเข้าจากทางด้านทิศเหนือนะครับ ปราสาทบายนสร้างขึ้นในปลายคริสตศตวรรษที่ 12 ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 13 ปราสาทบายนหรือวัดบายนนี้นะครับ เป็นวัดประจำรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 หลังจากที่ท่านได้รบชนะและขับไล่กองทัพจามออกจากอาณาจักรขแมร์ได้สำเร็จ นับเป็นศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แนวความคิดของผมก็คือจะอ้อมไปเข้า ทางด้านทิศตะวันตก เพราะว่าอยากจะเดินย้อนแสงดู วันนี้เราไม่เข้าด้านหน้าเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะ ผมจะเดินถือกล้องถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะ อยากให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเพื่อนๆที่ชมรายการนะได้เดินไปด้วยกัน แต่ก่อนตรงนี้คือมีหลังคาคลุมหมดนะ เป็นหลังคาหินแต่ว่าพังทลายหมดแล้ว ตามเสาหินทรายต่างๆ ก็จะมีอัปสราเนี่ยครับกำลังรำ ถ้าสังเกตดีๆนะเขารำกันทั้งปราสาทเลยนะ เหมือนที่ปราสาทนครวัดเลย แต่ว่า อารมณ์นะครับที่ใบหน้านะ จะไม่เหมือนกันนะ ถ้าสังเกตดีๆนะ อันนี้จะเป็นหลุมที่ใส่เสาไม้นะครับเนี่ยครอบแท่นวางพระนะครับ มาที่ปราสาทบายนนะ เหมือนปราสาทไม่ได้พังเลยนะในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าผม เดินไปกับจินตนาการนะครับ ผมมองเห็นฝ้าเพดาน มองเห็นเสาไม้ มองเห็นหลังคา มองเห็นบานประตูที่เป็นไม้นะครับ บานหน้าต่าง เห็นพื้นที่ปูด้วยกระเบื้อง กระเบื้องที่เป็นสีนะครับ กระเบื้องที่เป็นลวดลายแบบโบราณนะ ผมก็เดินเดินไปเรื่อยๆ ตรงผนังด้านนี้นะจะเป็นภาพแกะสลักของการเล่าเรื่องระหว่างกองทัพขแมร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กับกองทัพของจามจากอาณาจักรจามปา แต่วันนี้เราจะไม่มุ่งเน้นไปที่รายละเอียดของภาพแกะสลักนะครับ เพราะว่าเมื่อวาน ที่ปราสาทอังกอร์วัด ผมนั้นเต็มอิ่มแล้วในความรู้สึกครับ วันนี้เราจะมามุ่งเน้นที่สถาปัตยกรรมเป็นหลักนะครับ และแนวความคิดในการออกแบบของสถาปนิกผู้สร้างปราสาท บายน พอเดินเข้ามาแบบย้อนแสงจากทิศตะวันตกก็สวยดีนะ และภาพปรากฏแรกที่เห็นตรงนี้ก็คือ พระพักตร์สีหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร อันนี้เป็นภาพแกะสลักของผนัง ระเบียงชั้นในนะครับ เมื่อกี้เป็นระเบียงชั้นนอก นี่แหละที่ผมต้องการเห็นนะ พระอาทิตย์ที่ย้อนแสงลงมา อ้างอิงข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับ ปรางที่มีใบหน้าพระโพธิสัตว์4ทิศเนี่ย มีทั้งหมด 49 ปราง แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 37 ปราง มีใบหน้าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประมาณ 200 ใบหน้า เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆให้เพื่อนๆเห็นรูระบายน้ำนะครับ นี่เห็นไหม การออกแบบปราสาทบายนนะครับ สถาปนิกที่ออกแบบ เป็นการออกแบบที่สลับซับซ้อน เพราะว่าปราสาทบายนนั้นมี 3 ชั้นนะครับ อันนี้นะเป็นร่องระบายน้ำซึ่งผม เห็นอยู่ ในหลายๆจุดเลยเนี่ย ไหลมาจากข้างบนนะครับ แล้วข้างบนก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นงานเรียงหินแบบเหลื่อมซ้อนชั้นขึ้นไปในรูปลักษณะเดียวกันนะครับ ไปเรื่อยๆ ภาพแกะสลักทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งระเบียงชั้นนอกและระเบียงชั้นในนะครับ มีความยาวกว่า 800 เมตร มีรายละเอียดที่มากมายเหลือเกิน สวัสดี ไทยแลนด์ สวัสดีครับ Library
Yes. It's built by UNESCO Japan restore.
By Japan ตอนนี้นะครับ การเดินชมปราสาทของเรายังไม่ถึงด้านหน้าเลยนะ หินที่มีการเจาะในลักษณะเหมือนฟันหนูเนี่ยครับ พบโดยทั่วไปเลยนะของปราสาทขแมร์โบราณ เห็นในหลายที่เลย ความเพลิดเพลินอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของการมาชมปราสาทขแมร์โบราณก็คือ ชมการวางหินที่มีลักษณะเหลื่อมซ้อนชั้นกันขึ้นไปนะครับ เป็นเรื่องน่าทึ่งของงานช่างโบราณ เราเดินข้างในระเบียงนะครับ ด้านหน้าและด้านทิศตะวันออก นี่ก็มีร่องน้ำอีก ผมชอบสังเกตร่องน้ำนะ เพราะว่า งานระบายน้ำงานวิศวกรรมเรื่องน้ำงานชลประทานของขแมร์โบราณน่าทึ่งที่สุด นี่ระบายจากข้างในปราสาทครับออกมา ถึงแล้วครับ ลานต้อนรับทางเข้าด้านหน้าปราสาทบายน พื้นที่ตรงนี้เคยมีอาคารโรงละครกลางแจ้ง โครงสร้างของโรงละครทำจากไม้ มีไว้สำหรับการแสดงฟ้อนรำในสมัยโบราณ จะเลี้ยวเข้าสู่ด้านหน้าแล้วนะ ประตูทางเข้า เพื่อนๆจะเห็นภาพแกะสลักอัปสรานะครับ ที่ทุกเสาเลย เขาได้รำกันทั้ง4ด้านของเสาเลยนะ รำเป็นคู่เลย ที่ผมสนใจอีกอย่างหนึ่งคือภาพสลักนกแก้วครับ ผมเห็นในหลายๆปราสาทเลยที่นครวัดก็มี ภาพแกะสลักเนียงอัปสราท่านนี้นะครับ ผมรู้สึกประทับใจที่ใบหน้า จริงๆประทับใจทั้งหมดเลยนะของงานแกะสลักแต่ว่าใบหน้าน่ะเหมือนมีชีวิตเลยเหมือนเป็นคนจริงๆเลยมีอารมณ์เหมือนมนุษย์เราเลย ไม่ใช่เป็นหินอย่างเดียวนะ งานก่อสร้างปราสาทบายนนะครับ เขาก็จะมีการทำบันไดขึ้นทีละช่วงทีละช่วงทำให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ ขอดูนะเรารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยมาถึงชั้น2แล้ว สำหรับคนที่ชอบ เดินในที่ที่มีความซับซ้อนนะครับ เหมือนเราอยู่ใน โลกอีกโลกหนึ่งอะโลกของ ความซับซ้อนนะครับเนี่ยมาที่ปราสาทบายนจะชอบมากเลย แล้วก็จะมีพื้นที่ทางเดินนะ ในหลายๆช่วงนะจะมีลักษณะแคบแบบนี้ครับ แล้วก็มีร่องระบายน้ำ เนี่ยผมชอบที่สุดเลยเรื่องการคิดเรื่องน้ำอ่ะ ในมุมที่ เราคิดว่าอาจจะไม่ต้องสลักแกะสลักก็ได้นะ ก็จะมีการแกะสลักทั้งหมดเลย แหงนหน้าขึ้นไปทางไหนก็จะเจอแต่ใบหน้าพระโพธิสัตว์ครับ ทุกมุม วันนี้ท้องฟ้าสวยนะ เหมือนเมื่อวานที่ไปปราสาทนครวัดเลย ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมความซับซ้อนทั้งในแง่ของสถาปัตยกรรม วิศวกรรมโครงสร้างของปราสาทหลังนี้ นี่นะครับ ผมยืนอยู่บนชั้น2โดยไม่รู้ตัวแล้วนะเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าทางเดินในปราสาทบายนนั้นนะครับ มีทั้งช่วงที่แคบ มีทั้งช่วงที่กว้างนะครับ สลับซับซ้อนไปหมด และ ที่น่าสนใจที่สุดก็คือรางระบายน้ำนี่แหละผมชอบดูมากรางระบายน้ำเพราะว่าการที่จะคิดเรื่องรางระบายน้ำเราจะต้องคิดให้เสร็จตั้งแต่ขั้นตอนการเขียนแบบออกแบบนะครับ จะไม่มีการมาแกะทีหลังนะหลังจากเอาหินมาวาง แล้วก็คิดเรื่องระบายน้ำคือทุกอย่างเสร็จตั้งแต่กระบวนการ คิดเขียนเป็นแบบร่าง master plan ออกมานะครับ อันนี้คือร่องรอยการใส่โครงสร้างไม้นะ ก็จะแสดงให้เราเห็นว่าจะมีหลายๆสัดส่วนนะครับ ที่มีโครงสร้างไม้หลังคา ที่เป็นโครงสร้างไม้มุงกระเบื้องนะประกอบกับหลังคาที่เป็นหิน เพื่อนๆดูตามวิดีโอที่ผมถ่ายไปเรื่อยๆนะจะเห็นว่าปราสาทบายนนี่นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความหรูหราอลังการ อย่างเช่นการนับบานประตูบานหน้าต่างนะจะเยอะมากนั่นแสดงให้เราเห็นว่าปราสาทบายนนี้ มีประตูมีบานหน้าต่างที่ลงรักปิดทองมี ความโอ่อ่า ในทุกมุมเลย อันนี้ก็เป็นรางน้ำที่ผมสนใจเป็นพิเศษ เพื่อนๆเดินตามผมไปเรื่อยๆนะ เหมือนเดินไปด้วยกันไปดู มุมนั้นมุมนี้ดูภาพแกะสลักดูการเรียงหินที่เหลื่อมกันนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงของผนัง นี่นะครับไม่ว่าเราจะหันแหงนมองฟ้าไปทางไหนก็จะเจอใบหน้ายิ้มแบบบายนนะครับ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรท่านมองมวลมนุษย์อยู่เสมอ ที่ผนังด้านนี้นะครับจะเห็นภาพพระพุทธเจ้านะครับที่ถูกแกะสลักออกไปนะครับ จนเหลือเป็น ผนังว่างเปล่านะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่8นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ท่านนับถือศาสนาพุทธหลังจากนั้น มาถึงยุคพระเจ้าอินทรวรมันที่2เป็นลูกชายของพระเจ้าชัยวรมันที่7ท่านก็ยังนับถือศาสนาพุทธ หลังจากนั้นมาสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่8ท่านเป็นน้องชายของพระเจ้าอินทรวรมันที่2ท่าน นั้นนับถือศาสนาฮินดูนะครับศาสนาพราหมณ์เหตุการณ์เช่นนี้จึงเกิดขึ้นนะครับสลักรูปพระพุทธเจ้าออกไป ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนชั้น2เหมือนเดิมนะเนื่องจากปราสาทบายนมีพื้นที่ขนาดใหญ่มาก ภายในพระพักตร์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร4หน้านะครับข้างในเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละผมถ่ายให้ดู ห่วงคำนึงอันหนึ่งนะครับตลอดระยะเวลาที่เที่ยวชมเมืองพระนครก็คือความเขียวขจีของป่าไม้นี่แหละ เหมือนเวลาจะหยุดไว้อย่างนี้ไปอีกนานแสนนาน เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าผมเดินมาตั้งนานแล้วทำไมยัง วนไม่ครบรอบอีกครับบนชั้น2เนี่ย เพราะว่า ปราสาทบายนนี้นะครับ มีการออกแบบแปลนนะครับ ให้เป็นเหมือนกับลักษณะของมันดาลานะครับ มันดาลาก็คือแผนผังจักรวาลตามแบบของ พุทธศาสนาลัทธิมหายานในแบบทิเบตนะครับ เป็นแผนผัง ที่แสดงให้เห็นถึงว่าจักรวาลเนี่ยประกอบไปด้วยจักรวาลหลักจักรวาลย่อยๆนะครับ แผนผังของปราสาทบายนเนี่ยก็จะ มีการนำไปเทียบกับแผนผังของ มันดาลา โดยมีแกนกลางเป็นเปรียบดังเขาพระสุเมรุนะครับ ที่จะเป็นแกนกลางของจักรวาลย่อยๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมกำลังเดินวนๆอยู่เนี่ยก็คือผมเดิน วนจักรวาลหลักนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะจักรวาลหลัก ยังไม่ได้ลงไปชมจักรวาลย่อยเลยนะ ใช้เวลามาตั้งนานนะ ยังเดินไม่รอบจักรวาลหลักสักทีนะ สิ่งที่ผมคิดนะตอนนี้ก็คือ คนที่ทำความสะอาดนะครับ วัดบายนแห่งนี้นะยุคพระเจ้าชัยวรมันที่7นะ เขาจะเหนื่อยขนาดไหนนะ ต้องทำความสะอาดเช้าเย็นเลย มีทั้งฝ้าเพดาน ซึ่งมีหลายระดับ มีทั้งพื้นดู เพื่อนๆ อันนี้คือการเรียงหินในลักษณะโค้งนะ ผมทึ่งมากเลยตรงนี้นะ เขาแกะให้โค้งขึ้นไปเป็นฝ้าเพดานเลยนะ เวลาที่เราอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงน้อยนะครับ อย่างเช่นในห้องมืดอ่ะ ในปราสาทบายนนะ ผมคิดว่าจะต้องมีการให้แสงสว่างนะ แต่คงไม่ใช่คบไฟแน่นอน มันจะต้องมีอุปกรณ์บางอย่างนะ ที่ทำให้สว่างนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคบไฟนะ มันจะเกิด ไอนะครับ เกิดละอองของเขม่านะครับ จะต้องไปติดตามฝาผนัง ติดตามฝ้าเพดาน ติดตามผ้าม่านนะ นี่ยังเป็นเรื่องที่ผม สงสัยอยู่นะว่าการให้แสงสว่างในยุค นั้นน่ะเขาให้ด้วยอุปกรณ์แบบไหน จะต้องเป็นเรื่องที่ น่าทึ่งแน่ๆถ้าเรารู้นะ ความจริงผมเดินมานานพอสมควรนะ แต่ ตอนอยู่ภายในนี้นะผมไม่รู้สึกเหนื่อยมากเลย ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะ แต่ความเพลินน่ะจะมากกว่า พอผมมองดูระเบียงนะผมเริ่มรู้สึกซ้ำแล้วนะความรู้สึกซ้ำแล้วนะ <laughs> เหมือนดาวเคราะห์โลกที่หมุนรอบตัวเองนะครับ ตรงนั้นนะบันไดขึ้นไปสู่ชั้นที่3อันนี้ เป็นรูของร่องระบายน้ำนะครับให้ออกไปนอกปราสาท อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าทึ่งนะ ก็คือทุกอย่างนะถูกวางแผนและสร้างมาตั้งแต่ฐานขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดของปราสาทนะครับ ร่องระบายน้ำที่จะยาวขนาดไหนเพื่อนๆคิดดู บันไดที่เห็นข้างหน้านั่นคือบันไดขึ้นไปสู่ชั้นที่3ของปราสาทบายนนะตอนนี้เจ้าหน้าที่ห้ามขึ้นไปครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการบูรณะ น่าเสียดายเหมือนกันนะขึ้นไปไม่ได้ แล้วก็เจอใบหน้าพระโพธิสัตว์อีกแล้วนั่นไงชั้นที่3นะเพื่อนๆจะเห็นราวกันตกที่เป็นหินนะครับ ได้แต่มอง ภาพนี้เพื่อนๆดูแสงที่ลอดเข้ามาในระเบียงนะ เป็นความรู้สึก ที่สามารถย้อนไปถึงยุคนั้นได้เลยนะว่า วันที่สมบูรณ์นะวันที่มีผ้าม่านวันที่มีฝ้าเพดานวันที่มีการเขียนสีที่ผนังนะทุกสิ่งทุกอย่างนะ ช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยสุนทรียภาพนะครับในการเข้ามาทำบุญเข้ามาเยี่ยมชม เข้ามาแวะ เที่ยวชมวัดบายนแห่งนี้ ปีแห่งการฟื้นฟูปราสาทบายนนะครับเริ่มต้นในคริสตศักราช 1931 ถึง 1933 โดยสำนักศิลปะฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิตนำโดยสถาปนิกนะครับที่ชื่อจอร์จอเล็กซานเดอร์ทรูเว หลังจากนั้นก็จะมีการบูรณะ ย่อยๆมาอีกหลายครั้งด้วยกันนะครับ แต่ว่าการบูรณะเนี่ยถูกหยุดชะงักลงในตอนช่วงสงครามกลางเมืองนะครับปี 1970 ถึง 1980 และวันเวลาก็ดำเนินมาจนถึงปี 1992 นะครับปีที่เมืองพระนครถูกประกาศให้เป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก ต่อมาการบูรณะใหญ่เริ่มต้นอีกครั้งในปี 1995 โดยทีมงานจากรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ JSA Japanese Government Team for Safeguarding Angkor ได้เข้ามาบูรณะ ปราสาทบายนนี้อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน พื้นที่ว่างที่ผมกำลังเดินเล่นอยู่นี้นะครับทางภาษานักจัดสวนเรียกว่า Indoor Garden หรือสวนที่อยู่ในที่ที่มีลักษณะปิดล้อมนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นมีระเบียงนะครับรอบสวนแห่งนี้เลยนะครับ นั่นก็คือว่า ผู้ชมนะครับสามารถเดินชมสวนเล็กๆอันนี้ครับจากระเบียงได้รอบทิศเลย เป็นสุนทรียภาพเล็กๆในจักรวาลเล็กๆตามแบบของมันดาลานะครับจะมีอยู่รอบปราสาทบายนเลย สถาปัตยกรรมที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่มากแบบวัดบายนนี้นะครับ ความลาดเอียงของร่องระบายน้ำรอบปราสาทนะครับ ในทุกจุดจะต้องมีความแม่นยำนะครับ เพราะว่าถ้า ไม่มีความประณีตในการ ทำร่องระบายน้ำแล้วน้ำก็จะท่วม เพราะระบายไม่ทัน และแล้วการเดินชมปราสาทบายนนะครับกำลังจะครบ1รอบ จากประตูทางเข้าด้านหลังแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม รับรู้ได้เลยนะครับ ประทับใจก็คือว่าที่นี่นะครับไม่ต่างอะไรเลยจากแกลเลอรี่นะครับ แสดงงานศิลปะ เพราะว่าระเบียงใช่ไหมครับ ในภาษาอังกฤษอะระเบียงรอบ สถาปัตยกรรมโบราณแบบนี้เขาเรียกว่าแกลเลอรี่ และแกลเลอรี่เนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์เลยก็คือ มีแต่เรื่องราว ศิลปะที่แกะลงไปนะครับ วันนี้นะ ผ่านมา 800 กว่าปีแล้ว ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นแกลเลอรี่เหมือนเดิมใช่ไหมพี่คนนั้นน่ะก็ยัง เดินดูงานศิลปะเหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อ 800 กว่าปีที่แล้ว ที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ท่านทรงสั่งให้สร้างวัดบายนนี้ขึ้นมานะไม่เพียงแต่เป็นวัดประจำรัชกาลของท่านเท่านั้นนะ
Hello សួស្តី เป็นไงบ้าง
แต่ว่า ถ้าดูจากที่ตั้งที่อยู่ตรงกลางเมืองอังกอร์ธมเลย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมารวมที่วัดนี้ใช่ไหมครับ ถนนทุกสายจาก 5 ประตูหลักก็จะมุ่งตรงมาที่วัด บายนอันนี้ เพราะฉะนั้น การที่เป็นวัดในพุทธศาสนาและที่มหายานอย่างเดียวนะ ไม่ใช่จะเป็นวัดอย่างเดียวแล้วแหละ คือ เป็นทุกอย่างเลย เป็นหอศิลปะ เป็นที่พบปะกันของผู้คนนะครับ เป็นแหล่งนัด เป็นที่นัดพบ เป็น ที่จัดงานบุญ เป็นที่ จัดงานรื่นเริงบันเทิงต่างๆนะครับ ผมเดานะ เพราะว่าผมดูจากการมีสระน้ำ มีกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ให้ทำนะครับ อย่างเช่นเนี่ยภาพที่อยู่รอบเนี่ย อย่างเช่นในวันที่แสงไฟไม่มีนะ อย่างเช่นตอนค่ำก็จะต้องมีการให้แสงสว่างแน่นอนครับ เพื่อให้มองเห็น พอผมเห็นกรอบประตูนี้นะครับ ที่มีหินปิดเอาไว้เป็นลักษณะ หน้าต่างหรือประตูตันนะครับ ผมก็อดไม่ได้ที่อยากจะมาถ่ายภาพด้วยนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะ มือสัมผัส เพราะว่าไม่ได้มีลวดลายอะไรนะครับ เป็นด้านทิศตะวันตก สัมผัสไปก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรนะ ก็มีความสุขดีได้จับนิดๆหน่อยๆ ร่องระบายน้ำนะครับ มีทุกด้านเลยนะ ด้านละหลายๆจุดเลย ทีมสถาปนิก จากรัฐบาลญี่ปุ่น JSA ที่รับผิดชอบงานบูรณะปราสาทบายนนี้นะครับ ได้กล่าวถึงวัดบายนนี้ว่า เป็นการแสดงออกที่โดดเด่นที่สุดของสถาปัตยกรรมแบบบาโรกของศิลปะสถาปัตยกรรมขแมร์ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับรูปแบบคลาสสิกของปราสาทนครวัด สถาปัตยกรรมแบบบาโรกนี้ก็คือเป็นคำที่บรรยายลักษณะสถาปัตยกรรมตะวันตกที่เริ่มราวต้นคริสตศตวรรษที่ 17 ที่ประเทศอิตาลี เป็นสถาปัตยกรรมที่บ่งบอกถึงความหรูหรา โอ่อ่า และความมีอำนาจของสถาบันคริสตศาสนาและการปกครอง จะเน้นเรื่องแสง สี เงา และคุณค่าของประติมากรรม เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นของวิดีโอนี้นะครับ ผมได้แสดงให้เห็นถึง แสง สี เงา งานประติมากรรม และความมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของสถาปัตยกรรมของวัดบายน ซึ่งมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นเอก และโดดเด่นที่สุดไม่เหมือนใคร ในตอนต่อไปจะพาไปชมสนามหลวง ลานช้าง ปราสาทพิมานอากาศ และสถานที่ตั้งพระบรมมหาราชวังโบราณของเมืองอังกอร์ธม ขอได้รับความขอบคุณมากที่ชมจนจบรายการ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ